EATER THE JOURNEY พบกับหมูสะเต๊ะชองกี่ ที่คัดสรรทุกวัตถุดิบจนเป็นตำนานกว่า 90 ปี
หมูก็ใช้อย่างดี ซื้อแพงหน่อย แต่ได้คุณภาพ คนอื่นน้ำจิ้มเนี่ยเขาใช้นมสด ที่ร้านผมเนี่ยใช้กะทิสด
พี่วรลบครับสองทานข้าวหมูแดงหมูกรอบอร่อยมาก
ครับ
แต่ว่ายังไม่อิ่มเลย มีร้านหมูสะเต๊ะที่สองอยากกินอีกร้านหนึ่งชื่อร้านชองกี่
ได้
อยู่ไกลไหมครับเฮีย
ไม่ไกลฮะเดี๋ยวผมพาไป
โอ้เดี๋ยวนะ ได้เลย
ไปเลยครับ
อยู่แถวนี้นะเฮียนะ
อ่า
อ๋อโอ้โห
ติดกันเลยนี่แหละ
อันฮะ
<laughs> อยู่นี่ครับติดกันเลยร้านนี้
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ข้าวแกงหมูเต๊ะ
เถ้าแก่ยืนรออยู่
ใช่
นี่คือเฮียใจ
ใช่ครับ
เฮียใจสวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้สองเจอเฮียใจหน้าร้านแล้วเลยชวนเฮียใจมานั่งคุยกันนะครับเฮียใจครับเล่าประวัติความเป็นมาของร้านหมูสะเต๊ะให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงครับโอ้โหเป็นตำนานกว่า
ครับ
90 ปีมาแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยเตี่ยผมเนี่ยชื่อนายฉ่องแซ่เหลี่ยง ตอนแรกก็ขายพวกปาท่องโก๋เสร็จแล้วก็หลังจากปาท่องโก๋ขายไม่ดีก็เลยมาขายไอติม จากไอติมตอนหลังนี่คือบาร์เนี่ยเขาไม่ให้ขายคนจีน เตี่ยผมเลยเปลี่ยนจากไอติมเนี่ยไปหัดทำหมูสะเต๊ะไปหัดกับคนอิสลาม อาจารย์ชื่อนายบูเป็นคนใต้เขาขายเนื้อเต๊ะเตี่ยผมก็คิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยกินหมูมากกว่าเนื้อ เปลี่ยนจากเนื้อมาเป็นหมู ก็เลยขายจากนั้นมาเรื่อยๆ
ชองกี่นี่คือชื่อร้านมันแปลว่าอะไรอะครับ
เตี่ยผมชื่อนายช่องสมัยนั้นน่ะคือเปิดร้านปุ๊บเนี่ยกทมเขาจะให้เราไปจดชื่อร้าน เราก็ไม่รู้จะตั้งชื่อร้านว่าอะไร เมื่อก่อนนี้อำเภอเนี่ยมีท่านขุนคนหนึ่งที่รู้จักกับเตี่ยท่านขุนถามเตี่ยผมว่าชื่ออะไร เตี่ยผมก็ชื่อว่านายช่องแซ่เหลียง เอาอย่างนี้ละกันก็เลยตั้งว่าชอง เติมตัวกี่ลงไปตัวหนึ่งเพราะว่าตัวกี่นี่ก็คือร้านไอ้ชองนี่ชอชิงมันไม่เพาะเขาเลยเอาชอช้างก็เลยเป็นชองกี่ครับ
แปลว่าร้านเนาะกี่
ร้านชองของนายชอง
เฮียใจครับโอ้โหร้านหมูสะเต๊ะของเฮียใจเนี่ยต้องบอกว่า
ตำนาน
ตำนานจริงๆเคล็ดลับความอร่อยเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงบ้างครับเล่าให้สองให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ของผมนี่นะหมูก็ใช้อย่างดีคือใช้ของบริษัทซื้อแพงหน่อยแต่ได้คุณภาพอย่างคนอื่นเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยเขาใช้นมสดที่ร้านผมเนี่ยใช้กะทิสด
เราเลือกส่วนไหนของหมูมาทำให้ลูกค้าทานฮะ
ของเรานี่ใช้เนื้อสันหมดเนื้อสันนี่มันจะนิ่มเราใช้สันนอก สันนอกนี่ดีที่สุดถัดจากสันใน
ก่อนถึงขั้นตอนการย่างครับพี่จ๋ายสองอยากรู้ว่าเรื่องของเครื่องเทศอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนครับ
คือตอนเช้าเนี่ยเราจะสั่งหมูมาเสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องหั่นหั่นเสร็จแล้วก็คลุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นตอนที่ย่างไปเนี่ยเราก็พรมกะทิไปเรื่อยๆคือว่า
อ๋อ
ไม่มันแห้งน้ำมันในหมูเนี่ยมันจะหล่นลงไปในเตาคือมันจะแห้งแล้วก็พรมกะทิไม่ให้มันแห้ง
ครับ กะทิสดๆเลยเนี่ยนะ
กะทิต้มก่อนต้องต้มก่อนแล้วก็ใส่เค็มนิดนึง
อ๋อ เฮียครับนอกจากหมูสะเต๊ะแล้วที่ร้านมีเมนูอะไรบ้าง
มีตับฮะ
เหรอ
ตับผมนี่ไม่เหมือนใคร
ว้าว
อร่อยที่สุด
เออ ยังไงอะ
เรามีเคล็ดลับในการทำ
คร่าวๆได้ไหมครับเฮีย
ตับเนี่ยต้องเลือกตับนี่มันจะมีหลายชนิดคือมีตับเลือดตับแข็ง
อา
แล้วก็ตับแป้งแป้งเกินไปนะมันอร่อยแต่ว่ามันเสียบไม่ได้
ครับ
มันต้องพอดีพอดี
อ๋อแล้ววิธีการทำตับสะเต๊ะเนี่ยมันเหมือนหรือคล้ายกับหมูสะเต๊ะไหมครับ
ไม่เหมือนครับตับเราเนี่ยต้มลงไปก่อน
ครับ
แล้วก็แช่ไว้แช่จนสุกแล้วก็เอามาหั่นแล้วก็มาเสียบ
ครับ
มาคลุกเครื่องแล้วมาเสียบ
อื แล้วตอนย่างเนี่ยเรื่องของตับกับหมูสะเต๊ะตับนี่ต้องพรมกะทิไหมครับ
มันก็ต้องพรมนะ
อืมเหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่ต้องพรมเยอะ
ครับ
แต่ตับนี่เราย่างแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว
อา มีอีกหนึ่งทีเด็ดที่สองเนี่ยได้ข้อมูลมาแต่ว่าอยากฟังจากปากเฮียใจเองเรื่องของน้ำจิ้มล่ะมันไม่มีความเหมือนกับที่อื่นเลยแบบที่เดียวในโลกนี้เลยมันยังไงครับมันอร่อยยังไง
คือน้ำจิ้มนี่นะทุกอย่างนี่เราทำเองหมดเลย
อย่างที่อื่นเนี่ยสองเคยไปทานเนี่ยน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนี่ยมันจะหวานแบบ
ครับหวานครับ
แล้วที่นี่หวานไหม
ที่นี่ไม่หวานรสแบบคนไทยเลย
เหรอ
น้ำจิ้มนี่ต้มด้วยกะทิ
อ๋อ
คั้นสดๆมาเลยมาจากตลาดเลย
เหรอ
คือมันเดี๋ยวนี้บางคนเขาใช้นมสดถูกกว่าแล้วก็หาง่ายกว่าความหอมอะไรสู้กะทิไม่ได้
เฮียจ๋า อีกหนึ่งอย่างที่ต้องกินคู่กันนี่คือเรื่องของ
ขนมปัง
ขนมปัง
ครับขนมปังนี่คือเราสั่งประจำนะจากอากงเขาขายขนมปังทำขนมปังจนกระทั่งเป็นลูกเขาแล้วตอนนี้เป็นหลานเขาละมาส่งเป็นรุ่นๆเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปไหนละเมื่อก่อนมันอยู่
อืม
นครไทย
ครับ
แต่ถึงเวลาเขาก็โทรมาถามว่า จะเอากี่แถวกี่แถววันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาก็มาส่งเหมือนเดิม
เขาก็มาส่งเหมือนเดิม
โอ้ดีจังเลย
ส่วนมากลูกค้าเราคือจากพ่อ กินถึงลูกถึงหลาน
ครับ
มันมาอย่างนี้เพราะเราไม่มีอะไรตั้งเลยในหน้าร้าน
ครับ เออสองเดินมาเฮียจ๋าย
ไม่มีตั้งเลย
เตาอะปกติไปร้านหมูสะเต๊ะอะเตานี่จะต้องแบบ
มันต้องตั้งอยู่ข้างหน้า
ใช่แล้ว
ของเราอยู่ในหลังบ้านเราเคยตั้งหน้าร้านสมัยก่อนในตอนเตี่ยเสร็จแล้วเขาก็บ่นบอกว่าควันมันเยอะ
อืม
รบกวนชาวบ้านเตี่ยเลยไปตั้งหลังร้านเพราะว่าเรามีลูกค้าประจำเยอะ
มีแบบเป็นพันไม้ถึงไหมครับเฮียจ๋าย
อ๋อก็มีครับมี
ครับ
พวกนายเขาเอาไปเลี้ยงเกือบทุกวันเลย
เหรอ เรื่องหมูสะเต๊ะเนี่ยก็เป็นอาหารที่ว่าทานกันได้คือทานกันได้ตลอดจริงๆเนาะเฮียจ๋ายครับกว่า90ปีความภูมิใจของเฮียที่ทำร้านนี้มาเนี่ยนะครับเฮียภูมิใจหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ คือภูมิใจฮะ เราไม่ต้องไปหาลูกค้า
อืม
สองเราไม่ต้องโฆษณาเพราะว่าลูกค้าจะโฆษณาให้เราเองแล้วก็พากันมากิน
ครับ
คือคนนี้บอกว่าหมูเต๊ะทุเรียนอร่อยเขาบอกเฮ้ยสู้ตรงนี้ไม่ได้เขาก็พามากินตรงนี้
อืม เฮียจ๋ายครับ
ครับ
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดทุกวันวันจันทร์เปิดตั้งแต่9 โมงถึงบ่าย 2วันอังคารถึงวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงครึ่ง
ครับ
แล้วก็โทรศัพท์ที่ร้าน 02-236-1171
ครับ
02-233-4100
อาโอเค นะครับโทรมาจองก่อนได้เลยครับและสำหรับวันนี้นะครับทางรายการ Eater the Journey นะฮะก็มี gift set จาก Magic Clean ครัวขวดเขียวครับมามอบให้กับทางร้านชองกี่ด้วยนะครับโดย Magic Clean ครัวขวดเขียวครับจะลดแรงขัดขจัดคราบมันได้สบายเหมาะสำหรับทำความสะอาดห้องครัวคลีนง่ายคลีนได้กว่า10จุดไม่ว่าจะเป็นคราบมันหรือคราบหนักบนเตาแก๊สอ่างล้างจานเคาน์เตอร์ครัวผนังห้องครัวหรือแม้แต่เครื่องดูดอากาศและพื้นผิวต่างๆในห้องครัวครับและที่สำคัญครับไม่ต้องใช้แรงขัดเยอะขจัดคราบมันได้ง่ายๆแค่ฉีดแล้วเช็ดและมาพร้อมกับหัวฉีดพิเศษที่ปรับได้ถึง3ระดับปรับใช้งานให้เข้ากับพื้นที่และคราบต่างๆได้สะดวกสุดๆครับอย่าลืมนะครับลดแรงขัดช่วยขจัดคราบไขมันต้อง Magic Clean ครัวขวดเขียวเท่านั้นครับมอบให้กับเฮียจ่ายเลยครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตำนานอยู่บนโต๊ะนี้เรียบร้อยแล้วหมูสเต๊ะตับสเต๊ะนะฮะแล้วก็ขนมปังปิ้งนะฮะพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับเฮียใจฝากย้ำมานะครับว่าหมูสเต๊ะนะฮะแล้วตับสเต๊ะเนี่ยต้องทานตอนร้อนๆอุ่นๆเนี่ยถึงจะอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับมา enjoy พร้อมกันครับดูสิฮะโอ้โหนี่ดูดิเรียกว่าพรมกะทิระหว่างปิ้งระหว่างย่างไปด้วยนะฮะ กลิ่นเครื่องเทศ ชิมเปล่าๆก่อนนะคุณผู้ชม เนื้อแน่นปึกฮะหอมเตาถ่านมากอันนี้คือลักษณะเด่นขึ้นมาเลยชัดแจ๋วเลยครับคุณผู้ชมครับไปน้ำจิ้มครับคุณผู้ชมครับนี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเฮียเขาเลยจะไม่เหมือนที่ใดในประเทศนี้นะฮะโอ้โหหอม ผมบอกเลย นี่คือความสดของกะทิ ที่หอมอยู่คลุกอยู่ในปากฮะคุณผู้ชมครับความหวานของน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะที่สองเคยทานมาลืมไปได้เลยฮะหวานเบาๆเล็กๆเรียกว่าเป็นความหวานจากธรรมชาติจริงๆฮะที่อยู่ในน้ำจิ้มนี้มาถึงที่เด็ดฮะเฮียใจบอกว่าอร่อยมาก โอ้โห เด้งๆนะคุณผู้ชมเนื้อละเอียดกลิ่นของตับเบามาก เพราะว่าดีละเอียดเลยอันเนี้ยคุณผู้ชมเอ้ยแต่ถ้าถามสองถนัดจิ้ม นี่จิ้มลงไปแบบนี้ นี่คุณผู้ชม ไป สมคำล่ำลือจริงๆครับ นุ่มตับนุ่มมากครับคุณผู้ชม อย่างนี้ดีกว่า ตามด้วยฮะขนมปังกะโหลกย่างปิ้งหอมๆนี่ หอมๆเลยครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ